สวัสดีครับผมพี่ศักดิ์คนเดิมเพิ่มเติมรอยยิ้มก็มาอีกแล้วนะครับผมวันนี้จะมา ดี ไอ วาย แผงไฟโซล่าเซลล์บอร์ดเสียนะครับจะลงมือทำเปลี่ยนเลยนะครับซื้ออะไหล่มาแล้วเปลี่ยนเลยครับทำได้ด้วยตนเองสวัสดีครับ วันนี้อีกหนึ่งวันจากพี่ศักดิ์คนเดิมเพิ่มเติมรอยยิ้ม มาซ่อมโซล่าเซลล์ครับแผงวงจร เสื่อมครับผมใช้มาได้ประมาณสองปีเสื่อมนะครับ เดี๋ยวซื้ออะไหล่เตรียมมาแล้วครับ จะมาถอด ออกนะครับแล้วก็เป็นอะไหล่ใช้ได้ดังเดิมนะครับ แผงวงจรตอนนี้ผมเอาเพื่อการประหยัดเวลาผมเอาน้ำยาล้างเล็บ มามาใส่แล้วทิ้งไว้ประมาณประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับผม ให้มันออก แล้วก็ลอกกระจกออกแล้วครับได้ทำการลอกกระจกออกเรียบร้อยนะครับ โดยการเอาน้ำยาล้างเล็บ เทลงไปตรงรอบนี้ก็จะหลุดออกมาแล้วแผงนี้ก็ ผมได้ทำการถอดออกซื้ออะไหล่มาเปลี่ยนใหม่ ก็เสื่อมด้วยนะครับผมซื้อมาเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วครับ ซื้อแผงมาพร้อม มาเปลี่ยน ตอนนี้ทำการเชื่อมเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะประกอบแผงโซลาร์เซลล์ครับ ซื้อแผงโซลาร์เซลล์แถมรีโมทมาให้ด้วยนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวจะประกอบเข้าไปคืนนะครับ ครับผมตอนนี้ทำการเชื่อม อยู่แล้วนะครับผม ใช้ได้นะครับผม รีโมท เปิดปิดได้นะครับ สว่างจ้าเลยครับผม ออโต้ เราจะปิดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็รอดูผลงานนะครับผมตอนนี้ได้ทำการถอด ไอ้บอร์ดตัวเก่าที่มันพังออกไปแล้วนะครับผม นี่ครับผม บอร์ดตัวเก่า ทำการถอดออกมาแล้ว นี่กระจกที่ลอกออกมา เหลืออุปกรณ์ที่พร้อมจะติดตั้ง แบตเตอรี่ สามจุด สอง โวลต์ แผงวงจรแบบใหม่เลยนะครับผมสว่างจ้า ติดตั้งเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วพร้อมจะประกอบนะครับ เรียบร้อยครับเสร็จ ดัดแปลง ดี ไอ วาย เอานะครับผมตัวเก่ามัน บอร์ดเล็กสามสิบ กว่าวัตต์นะครับผมแต่ตอนนี้ได้มาร้อยกว่าวัตต์ดัดแปลงเอาครับผม ครับจะลองดูนะครับผม ใช้ได้เลยครับเปิดปิด เปิดอีกครั้งหนึ่งครับผม เปิดปิดโอเคครับผมใช้ได้ ส่วนตัวนี้ก็ทิ้งไปเลยบอร์ดเสียแล้วครับผม เรียบร้อย ใช้ได้ครับผมตอนนี้กำลังชาร์จอยู่ สว่างจ้า ปิด ตั้งเวลา เปิดอัตโนมัติ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เรียบร้อยครับผม ซื้อตัวอะไรมา แต่มันใหญ่กว่า เลยต้องดัดแปลงเอา ดี ไอ วาย เอาครับผม เอาใส่ด้านนอกเอา แต่ก็ใช้ได้ครับผม ไม่ทิ้งของ สวัสดีครับ เดี๋ยวต่อไปจะมา ดี ไอ วาย ให้ดูใหม่อีกครั้งว่าจะมีอะไร